เพราะทุกคนมีความพิเศษในตัวเอง
เพราะทุกคนมีเรื่องที่ควรค่าแก่การบอกเล่า
ขอเชิญพบกับพื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่พื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียง กับรายการมนุษย์จุฬา วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันเกรซ นิเทศศาสตร์ปีสองค่ะ เช่นเคยนะคะว่ารายการของเราก็ยังเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยน ส่งต่อเรื่องราว และแรงบันดาลใจของนิสิต บัณฑิต บุคลากร และทุกคนในย่านชุมชนแห่งนี้ค่ะ เราก็เจอกันทุกวันเสาร์นะคะ เวลาบ่ายสองที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า จุฬา Radio Plus ใครที่อยากมาพูดคุยกันหรือว่าหาช่องทางฟังย้อนหลัง สามารถเข้ามาเจอกันได้ที่ Facebook Page มนุษย์จุฬาประยันน้อย หรือ Instagram จุฬา Humans เราจะคอยอัปเดตแจ้งเตือนให้ตลอดว่าจะมาวันไหนและฟังที่ไหนได้บ้างค่ะ รวมถึงในตอนนี้นะคะ ทั้งสองช่องทางของเรายังมีการลงงานเขียนที่ให้ความรู้และงานเกี่ยวกับประเด็นสังคมต่างๆ ถ้าติดตามไว้นอกจากจะไม่พลาดการประชาสัมพันธ์ของรายการแล้ว ก็ยังได้อาหารสมองอีกด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังวันนี้นะคะ เราเนี่ยจะมาพาทุกท่านไปรู้จักกับทอล์กโชว์ทอล์กโชว์หนึ่งค่ะ ที่แค่ชื่อเนี่ยก็มีความน่าสนใจมากๆแล้ว นั่นก็คือ Next Door Catastrophe รู้ตัวอีกทีวินาศสันตโรค่ะ ความวินาศสันตโรนี้เนี่ยจะถูกเอามาเล่าผ่านทอล์กโชว์ยังไง เดี๋ยววันนี้ให้แขกรับเชิญของเราเนี่ยพาไปรู้จักกันดีกว่า สวัสดีค่ะปั๊น
สวัสดีครับ สวัสดีครับเกรซสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับผม
ค่ะ ขอให้ปั๊นแนะนำตัวให้คุณผู้ฟังรู้จักกันสั้นๆหน่อยค่ะ
ได้ครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผมปั๊นนะครับ นิสิตชั้นปีที่สามจากคณะวิศวะจุฬาครับผม ตอนนี้ปั๊นเป็น Creative Director อยู่กับเพื่อนๆในแก๊งนะครับ ที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารการศึกษาแบบสร้างสรรค์นะครับ ก็เราชื่อแก๊งว่าทีมสามย่านมัสตาร์ดครับ
อ่าโอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยนะคะปั๊น อยากจะให้ปั๊นเนี่ยอธิบายคร่าวๆ spoil ให้คุณผู้ฟังฟังนิดนึงว่า Next Door Catastrophe รู้ตัวอีกทีวินาศสันตโรเนี่ยคืออะไรมีที่มาที่ไปยังไง แล้วก็คอนเซปต์ของงานเนี่ยคืออะไรค่ะ
ครับ ก็ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนครับเกรซว่าจริงๆแล้วงานตัวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจเล็กๆ ที่เวลาที่พวกเราเนาะชาววิศวะเนี่ยเวลาออกไปหาคณะอื่นๆเนี่ย มักจะถูกชอบถูกล้อว่าพวกเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง แต่จริงๆเนี่ยเรารู้นะครับว่าในเอ่อต้องเรียกว่าในศาสตร์หรือสาขาวิชาบางอย่างที่มันดูเนิร์ดมากๆ ไม่ได้ scope อยู่แค่เฉพาะในวิศวะนะครับ แต่จะรวมไปถึงคณะอักษรหรือว่าคณะนิเทศคณะวิทยาศาสตร์ ทุกคนก็น่าจะมีศาสตร์ที่เนิร์ดๆเป็นของตัวเอง ที่หลายๆคนอาจจะมองว่ามันเข้าถึงยากปั๊นเลยรู้สึกว่าจุดนี้แหละเป็นจุดสำคัญที่ทำเป็นแรงบันดาลใจให้ปั๊นอยากจะลองสื่อสารเรื่องยากๆแบบนี้ออกมาให้สนุก ก็เลยเป็นที่มาในการที่อยากจะลองยกเลคเชอร์จากในห้องเรียนง่ายๆเนี่ยครับขึ้นมาอยู่บนพื้นที่ของละครเวทีกันดูว่าถ้าสมมติว่าเราลองเอาเลคเชอร์หรือว่า documentary ขึ้นไป on stage ขึ้นไปอยู่บนเวทีเจอแสงสีเสียงแล้วเนี่ยภาพบรรยากาศที่ออกมาจะออกมาในลักษณะยังไงบ้าง ก็เลยเป็นที่มาของการที่ปั๊นเนี่ยได้ปั้นโปรเจกต์ตัวนี้ขึ้นมาเป็น documentary on stage ของทีมเรานะครับชื่อทีมสามย่านมัสตาร์ดนั่นเอง ซึ่งเจ้า Next Door Catastrophe รู้ตัวอีกทีวินาศสันตโรเนี่ยไม่ใช่งานแรกของเรานะครับ งานแรกของเราเนี่ยมีชื่อว่า Redesigning Human Extinction How to สูญพันธุ์ฉบับปรับปรุงใหม่ ซึ่งพอจัดงานแรกไปแล้วเนี่ยเราก็เลยมาถึงจัดเป็นงานที่สองครับ ซึ่งงานตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าก็จะยิ่งใหญ่กว่าตัวแรกประมาณนึงเลยครับเกรซ
อืมน่าสนใจมากเลยค่ะปั๊นกับการที่เริ่มจากความที่เออเราเป็นเด็กวิทย์วะเนาะแล้วก็โดนหลายคนเนี่ยบอกว่าเด็กวิทย์วะพูดไม่รู้เรื่องหรือเปล่าแต่ตอนเนี้ยคือปั๊นเอามาโชว์ให้เห็นเลยว่าการสื่อสารเนี่ยเราก็ทำได้จริงๆแล้วมันก็มีความน่าสนใจมากๆเลยค่ะปั๊น
ครับผมจริงๆแล้วจะบอกจะบอกเกรซว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่วิศวะด้วยนะครับคือว่าปั๊นแค่รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยที่เนิร์ดๆหน่อยจริงๆแล้วเนี่ยมีของที่อยากขายแต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันสื่อสารเรื่องราวเหล่านั้นออกมาสนุกมากกว่าเนี่ยแหละเป็นประเด็นที่ปั๊นรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจในการทำ
โอเค อืม โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ขนาดเกรซเองที่อยู่นิเทศเนี่ยยังรู้สึกว่าจริงๆมันก็ไม่ง่ายเนาะกับการที่จะสื่อสารเรื่องราวบางอย่างของเราออกมาให้มันดึงดูดคนได้ง่ายได้ได้ดีนะคะ โอเค งั้นอยากจะให้ปั๊นเนี่ยช่วย เล่าให้เราฟังคร่าวๆนิดนึงว่าทอล์กโชว์ตัวเนี้ยมันแตกต่างจากทอล์กโชว์ทั่วไปยังไงหรือว่ามีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนเลยครับ น่าจะต้องเริ่มจากชื่อของเราเลย ทำไมชื่อมันยากยาก Next Door Catastrophe รู้ตัวอีกทีวินาศสันตโร แค่พูดก็ยาวแล้วใช่ไหมครับ ก็เอาจากภาษาอังกฤษก่อนนี่แหละ ประกอบด้วยสองคำครับ คือคำว่า next door กับคำว่า catastrophe ซึ่งคำว่า next door เนี่ยก็หมายถึงว่าบ้านข้างๆเนาะ ทีนี้คำว่า catastrophe เนี่ยก็แปลว่ามหันตภัย หรือว่าวิกฤตภัยหรืออะไรก็ตาม ทีนี้สิ่งที่เรากำลังจะสื่อก็คือว่ามหันตภัยที่มันอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดที่อาจจะอยู่ข้างๆบ้านเราหรือว่าข้างประตูถัดไปของเราเนี่ยจะเป็นอะไรได้บ้าง งานทอล์กนี้นะครับก็จะพามาชวนคุยเกี่ยวกับภัยก็อะไรก็ตามเนี่ยที่มนุษย์เราเนี่ยมองไม่เห็น ซึ่งอาจจะเป็นภัยในมุมมองที่จะเป็นในเชิงเศรษฐกิจ เป็นในเชิงของเทคโนโลยี หรือเป็นในเชิงของมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ด้วยกันเอง ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ครับก็จะเป็นโจทย์ใหญ่ของงานของเราว่า เอ๊ะสำหรับ speaker แต่ละท่านที่จะขึ้นมาพูดในงานทอล์กโชว์เนี่ยเขามองภาพว่า มหันตภัยที่อยู่ใกล้ตัวเขาที่เรามองไม่เห็นแล้วมันอาจจะสักวันหนึ่งเนี่ยมันล้มล้างมนุษย์ได้เนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ในแต่ละมุมมอง มันก็จะถูกมองผ่านแว่นกระจก มองผ่านแว่นขยายของ speaker แต่ละคนที่แตกต่างกัน แต่ประเด็นสำคัญของอันเนี้ยคือเรากำลังจะบอกว่าไอ้ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยแหละ รู้ตัวอีกทีอ่ะมันอาจจะวินาศสันตโรไปแล้วก็ได้นะ คือสิ่งที่แบบว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวปั๊นค่อยๆพาดูไปนะครับ ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยทอล์กตัวนี้ความพิเศษของมันเลยก็คือปกติเราเห็นทอล์กโชว์แต่ละคนก็จะขึ้นมาพูดเรื่องราวที่ ตัวเองอยากจะพูด หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวที่บางทีก็ ผู้จัดงานเป็นคนเชิญมาพูด แต่งานในงานนี้เนี่ยก็คือว่าปั๊นเนี่ย work งานกับทาง speaker เนี่ยด้วยวิธีการเดียวเลยครับ ก็คือว่าเราให้โจทย์เข้าไปว่าเนี่ยเราอยากจะมาหาเรื่องนี้นะ อยากจะมาหาว่าสำหรับในมุมมองในสาขาวิชาของท่าน speaker แล้วเนี่ย คิดว่ามนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยจะถูกแบบว่าจะถูกทำลายล้างเนี่ยได้ด้วยวิธีการไหนบ้าง แล้วภัยใกล้ตัวเหล่านั้นในมุมมองของคุณเนี่ยมันคืออะไร มันก็เลยแอบเป็นเสน่ห์ที่ทำให้งาน talk เนี้ยแตกต่างจากผู้อื่นตั้งแต่ในระดับของแนวคิดและว่าเราอยากจะให้ speaker เนี่ยได้ลองโชว์ของไปลอง work กับโจทย์ที่เราให้มา แล้วก็เอามาเซอร์ไพรส์เราซิว่าในมุมมองของเขาเนี่ยเขาคิดถึงยังไงบ้างนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยปั๊นก็ได้ความช่วยเหลือนะครับจากเพื่อนๆทั้งทางฝั่งคณะสถาปัตย์ทางฝั่งนิเทศศาสตร์ ทางฝั่งบัญชีนะครับหรือว่าจะเป็นทางฝั่งวิทยาศาสตร์เองเนี่ยในการมาช่วยกันรวมพลังแล้วกัน แล้วก็สร้างให้ talk ครั้งนี้มีการใส่ลูกเล่น ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียง หรือว่าระบบ Immersive เข้าไปด้วย ซึ่งก็จะทำให้ talk เนี่ยมันถึงใจมากขึ้น บอกได้เลยว่ามาดูน่าจะคุ้มค่านะครับ
เชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ฟังอยากไปดูมากๆแล้วค่ะปั๊น เพราะว่าหน้าเกรซตอนนี้เนี่ยคือว้าวมากๆ แค่ชื่อของงานเนี่ยแบบวิธีคิดที่มาที่ไปก็น่าสนใจมากๆแล้ว คือเออหลายๆครั้งเราก็มองข้ามเรื่องแบบนี้เนาะเราอาจจะแบบไปมองว่าเออความวินาศสันตโรมันอาจจะเป็นอะไรที่ใหญ่แล้วก็ไกลตัวเรากว่านั้น แต่จริงๆเนี่ยสิ่งเล็กๆข้างบ้านหรือสิ่งที่อยู่ในรอบตัวเราเนี่ยเราไม่ทันคิดแล้วมันวินาศสันตโรได้จริงๆน่าสนใจมากเลยค่ะปั๊นเมื่อกี้เนี่ยปั๊นก็เปิดเรื่อง speaker มาแล้วนิดนึงเนาะงั้นอยากจะแอบถามให้ spoil นิดนึงว่า speaker แต่ละท่านเนี่ยพอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นใครแล้วก็แต่ละท่านจะมาพูดยังไงบ้างเพราะว่าที่ปั๊นบอกเนาะว่า ทุกๆท่านเนี่ยก็จะมีการบอกเล่าเรื่องราวผ่านมุมมองที่แตกต่างกันเลยอยากจะรู้ว่าเออแล้วใครกันนะคะที่มาเป็น speaker ในงานนี้
ครับ ก็ถ้างาน talk อย่างที่ปั๊นได้บอกเกรซไปว่างานนี้มันเป็นงานที่เรามอบโจทย์ให้ speaker เนาะไปคิดมาแล้วเอามาเซอร์ไพรส์เราหน่อยว่า speaker แต่ละท่านเนี่ยเขาคิดยังไงบ้าง เพื่อให้มองในมุมมองของมหันตภัยได้ครบรอบด้านเลยเนี่ย speaker ของเราก็ต้องมาจากรอบด้านด้วย คนที่จะมาช่วยตีความมหันตภัยในแต่ละมุมมองเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย รวมถึงจะมีเซเลบริตี้คนดังอีกมากมายเลยนะครับที่จะมาช่วยพูด และก็ลองพาเราวิเคราะห์ถึงมหันตภัยในแบบที่เขาเองเนี่ยเชี่ยวชาญแล้วกันใช้คำนี้นะครับ speaker ของเราเนี่ยมีทั้งหมดห้าท่านนะครับเป็น main speaker หลัก แล้วเราก็มี guest speaker อีกสองท่านนั่นเองนะครับซึ่ง guest speaker เนี่ยก็จะมากันคนละรอบแล้วกันเดี๋ยวปั๊นค่อยๆไล่ให้ฟัง speaker ทั้งหมดห้าท่านนะครับที่เป็น speaker หลักของเราเนี่ยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยไปแล้วสี่คน กับอีกคนนึงเนี่ยเป็นแฮกเกอร์นะครับอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือจะมาจากทั้งหมดสี่คณะเลย ท่านแรกนะครับชื่อว่าอาจารย์สุกรี อาจารย์สุกรีเนี่ยมาจากคณะวิศวะภาควิชาวิทยาเอ่อภาควิชาคอมพิวเตอร์ครับผมอาจารย์สุกรีเนี่ยให้ลองเดาดูให้ลองเกรซลองเดาดูก็ได้ว่าถ้าเกิดคนคอมพิวเตอร์มาพูดถึงมหันตภัยน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อาจจะเป็นทาง tech ป่ะคะแบบว่าเมื่อแบบเทคโนโลยีมันพัฒนาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเอ่ย
อ่าถูกต้องถูกต้องเป็นประมาณนั้นครับ สิ่งที่อาจารย์สุกรีจะสื่อสารกับเราก็คือภัยร้ายเนี่ยมหันตภัยที่ซ่อนตัวอยู่คือ เอ ไอ อ่า ทีนี้ก็จะเหลืออีกสามด้านจากสามคณะนะครับ ก็จะมีคณะวิทยาศาสตร์ คณะนิเทศศาสตร์นะครับ และก็จะมีคณะอักษรศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์นะครับนำโดยอาจารย์ชวทัศน์นะครับ อาจารย์เนี่ยเป็นอดีตต้องเรียกว่าเป็นนักวิจัยที่ London Natural History Museum นะครับ ก็แกก็จะมาพูดถึงมหันตภัยใกล้ตัวของเรา แต่อันนี้ต้องแอบอุบไว้ก่อน เดี๋ยวให้ท่านผู้ฟังเนี่ยลองไปนึกดูว่า เอ๊ะ มหันตภัยอะไรจะเกี่ยวกับด้านชีววิทยาได้นะ อะไรเงี้ย แต่รับรองครับว่ากาวแน่นอน แล้วก็ จากคณะนิเทศศาสตร์นะครับก็จะเป็นครูโอครับอาจารย์สุกัญญาสมไพบูลย์นะครับก็จะมาช่วยพูดนะครับกับพวกเราซึ่งหัวข้อของครูโอนี่น่าสนใจมากครูโอบอกมหันตภัยของเราเนี่ยคือป้าข้างบ้านครับ ครูโอก็จะพูดเกี่ยวกับว่าไอ้ความเป็นป้าข้างบ้านเนี่ยเออมันสามารถทำลายล้างมนุษย์ได้จริงๆนะ แล้วก็ตามมาด้วย talk ของอาจารย์จากอักษรศาสตร์ครับคืออาจารย์ณชพลบุญประเสริฐกิจครับอาจารย์ณชพลจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเอเลี่ยนซึ่งอาจารย์ณชพลเนี่ยสอนวิชาชื่อ non-human fiction สักอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดเคยเรียน Gen เอ็ดเนี่ยเป็น Gen เอ็ดที่ดังมากเหมือนกันนะครับก็อาจารย์ณชพลจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเอเลี่ยนแบบอัดแน่นเลยว่าเอ้ยถ้าเกิดเอเลี่ยนมันบุกโลกจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นมหันตภัยที่น่ากลัวขนาดไหน นะครับก็คือจะเป็นเอ่ออาจารย์มหาวิทยาลัยไปแล้วสี่ท่านแล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับก็จะเป็นแฮกเกอร์อย่างที่ปันได้บอกไปชื่อพี่ภูมิปรินมโนนะครับพี่ภูมิเนี่ยก็จะมาพูดว่าโอเคในมุมมองของพี่ภูมิเนี่ยมหันตภัยคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ ว่าถ้าเกิดไอ้พวกนี้มันเอาจริงเนี่ยก็คือพวกเราเนี่ยก็อาจจะอยู่ได้ไม่รอดเหมือนกัน อ่า อันนี้ก็เป็นห้า main speaker ของเราครับผม แล้วก็นอกจากนี้ก็เรายังมีอีกสอง guest speaker นะครับที่แต่ละรอบจะมาไม่เหมือนกันงานของเราจัดสองรอบนะครับก็จะมีรอบบ่ายโมงครึ่งกับรอบหนึ่งทุ่มนะครับสำหรับรอบบ่ายโมงครึ่งเนี่ย guest speaker พิเศษของเรานะครับก็คือพี่วิทย์นะครับเฮียวิทย์สิทธิเวคินนะครับก็จะมาช่วยพูดนะครับเฮียวิทย์แน่นอนครับว่าก็มาจะมาพูดเกี่ยวกับมหันตภัยร้ายแรงในโลกของการเงิน นะครับจะพาเราไปดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดในระบบเศรษฐกิจแล้วเนี่ยมีภัยแฝงอะไรอยู่บ้างไหมและก็ในช่วงค่ำนะครับก็จะเป็นอาจารย์ปิงจากดาวองนะครับอาจารย์ปิงก็จะมาพูดเลยว่าโอเคในมุมมองของทั้งประวัติศาสตร์หรือว่าในมุมมองของอาจารย์สอนสังคมเนี่ยจริงๆแล้วมันมีมหันตภัยอะไรไหมที่ซ่อนอยู่ภายในหนังสือเรียนของเราด้วยนะครับก็จะเป็นสนุกสนุกครับเพราะฉะนั้นแต่ละรอบเนี่ยทุกท่านจะได้รับชม talk นะครับจาก speaker ทั้งหมดหกคนนะครับก็รอบเช้านะครับก็จะเป็นเอ่อรอบขออภัยครับรอบบ่ายนะครับ guest speaker ก็จะเป็นเฮียวิทย์แล้วก็รอบค่ำนะครับก็จะเป็นอาจารย์ปิงดาวองนั่นเองส่วนห้า speaker main speaker อยู่กับเราตลอดครับผม
โอ้ยเชื่อแล้วค่ะปั๊นว่าผ่านมุมมองที่แตกต่างกันจริงๆเกชอบมากเลยกับการที่เราไล่ตั้งแต่เนาะแบบเทคโนโลยีชีวะทางสายวิทย์มาเต็มจนกระทั่งถึงครูโอที่พูดถึงป้าข้างบ้านซึ่งเออเรามองข้ามจริงๆค่ะน่าสนใจมากๆจริงๆนะคะ แล้วอันนี้เนี่ยเกดไปแอบอ่านมานิดนึงว่าเห็นว่ามีการแบ่งเส้นเรื่องด้วยแล้วอย่างนี้เนี่ยการที่ speaker แต่ละท่านเนี่ยก็พูดเรื่องแตกต่างกันเนาะมันจะมีการเชื่อมเส้นเรื่องเข้าหากันหรือว่าบอกเล่าไปในทิศทางเดียวกันไหมคะปั๊น
ก็แน่นอนนะครับก็คือว่าพวกเราเนี่ยก็ได้ความร่วมมือละกันมีเพื่อนๆจากหลากหลายส่วนนะครับเข้ามาช่วยจริงๆต้องเป็นเพื่อนๆจากทางคณะนิเทศศาสตร์ด้วยที่เข้ามาช่วยในการวางเส้นเรื่องเราเนี่ยวาง talk ครั้งนี้เนี่ยประสบการณ์ที่เราต้องการให้คนดูเราไม่ได้ต้องการให้คนดูมาดูเรื่องย่อทั้งหมดหกเรื่องต่อกันเป็นคนที่เออเหมือนฟังเรื่องราวหกเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับแต่เราตั้งใจเรียงให้มันใช้ dynamic ของความเป็นละครเวทีเข้ามาใช้เราไปนั่งคิดดูครับว่า talk นี้อยู่ตรงนี้น่าจะถึงใจที่สุดต้องเรียงยังไงให้มันจนถึงแบบภูเขาแห่งอารมณ์เนาะจุด peak ที่สุดของเรื่องเราให้มันถึงแบบกราฟระฆังสูงสุดของการเป็นเส้นเรื่องจุดไหนที่จะสามารถมอบประสบการณ์การรับชมให้ผู้ชมได้ดีมากที่สุดเพราะฉะนั้นในเส้นเรื่องนี้ก็จะค่อยๆพาทุกคนตกตะกอนจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของเรามากที่สุดไปจนถึงสิ่งที่เริ่มไกลตัวไกลตัวแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ไกลตัวเหล่านั้นล้วนกลับมาเป็นภาพสะท้อนที่สะท้อนถึงเรื่องราวลึกๆที่บางทีอาจจะอยู่ รอบๆตัวเราหรือจริงๆแล้วอาจจะอยู่ภายในใจเราก็ได้จริงๆฟังอย่างนี้เกรซน่าจะพอนึกออกแล้วว่าสุดท้ายแล้ว Next Door Catastrophe สิ่งที่เราเนี่ยต้องการจะมอบและก็ตั้งใจสื่อสารกับคนดูมากที่สุดเนี่ยก็คือสุดท้ายแล้วก็คือ ทุกๆผลกระทบที่เกิดขึ้นทุกๆเอ่ออย่างที่เกิดขึ้นบนโลกนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย จุดสำคัญก็คือมนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยแหละที่จะเป็นคนนำ พวกเรากันเองไปสู่จุดใดจุดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นจุดที่ดีขึ้นหรือว่าจุดที่จะวินาศสันตโรนั่นเอง
อือหือคือ อย่างที่เกดบอกเนาะว่าตั้งแต่ไอเดียงานคอนเซปต์ชื่อทุกอย่างคือน่าสนใจมากๆจนอยากจะถามนิดนึงค่ะว่าองค์กรที่ปั๊นทำหรือว่าแก๊งเพื่อนเนาะที่ปั๊นเรียกว่าสามย่านมัสตาร์ดเนี่ยเป็นใครหรือว่าทำอะไรกันบ้างคะทำไมถึงแบบว่าเก่งกันขนาดนี้ไอเดียดีมากๆเลยค่ะปั๊น
โอ้จริงๆก็ยังไม่นะครับพวกเราเนี่ยไม่กล้าเรียกตัวเองด้วยซ้ำว่าเราเนี่ยเป็นเป็นทีมเป็นทีมงานจัดงานแบบมืออาชีพนะครับพวกเราก็เป็นแก๊งนิสิตนี่แหละเป็นเพื่อนๆจากนิสิตจุฬาแล้วก็มีเพื่อนบ้านของพวกเรามาด้วยนะครับมีเพื่อนๆจากไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยหอการค้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็จากมสวเองเนี่ยก็เข้ามาช่วยพวกเราด้วยมีเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยศิลปากรด้วยซ้ำนะครับก็พอพวกเรามารวมตัวกันแล้วเนี่ยเราตั้งใจอยากจะสร้างพวกเราเป็นเหมือนแลบทดลองและการทางการศึกษาอันหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เราจะสามารถสื่อสารคุณค่าบางอย่างซึ่งมันยากๆออกไปยังไงให้ตรงใจของคนมากที่สุดเหมือนอย่างเช่น ปั๊นเนี่ยเออเป็นคนตะกิดตะขวงแล้วกันกับเวลาเราเห็นบอกว่าเออเรามารับชมงานเสวนาสิ่งแวดล้อมกันเถอะแล้วพอเข้าไปในงานก็มีแต่เรื่องสิ่งแวดล้อมจริงๆมาชวนคุยว่าเราจะลดควันเสียได้ยังไง เราจะทำให้โลกใบนี้อุณหภูมิลดลงได้ยังไงจะทำยังไงให้สามารถลดขยะได้และก็มีการสื่อสารแบบตรงๆที่สุดท้ายแล้วเนี่ยในมุมมองของเด็กรุ่นใหม่แล้วกันอย่างปั๊นเองเนี่ยเป็นคน hyper เนาะวิ่งไปวิ่งมาพอต้องไปนั่งฟังอะไรอย่างนั้นนานๆมันก็บางทีก็จะรู้สึกว่าเบื่อไม่ตอบโจทย์หรือบางทีคุณค่าที่ต้องการจะสื่อสารอาจจะส่งมาถึงตัวของเด็กๆอย่างพวกเราไม่ค่อยได้เท่าไหร่ พอเราได้มีโอกาสเป็นนักเอ่อเป็นผู้ที่ได้ลองสื่อสารองค์ความรู้ออกไปบ้างเราก็รู้สึกว่าเราจะคุยกับผู้คนยังไงให้สามารถถ่ายทอดคุณค่าที่สำคัญออกไปได้อย่างงานนี้ไม่ใช่งานแรกของแก๊งสามย่านมัสตาร์ดนะครับก่อนหน้านี้เราจัดงานชื่อ Redesigning Human Extinction How to สูญพันธุ์ฉบับปรับปรุงใหม่ ฟังอย่างเงี้ยก็เหมือนว่าเราพามาดูเฉยๆว่ามนุษย์จะสูญพันธุ์ได้อย่างไรแต่คุณค่าที่ซ่อนอยู่แท้จริงแล้วเนี่ยก็คือว่าเราเป็นผู้กำหนดผลแห่งการกระทำเหล่านั้นของพวกเรากันเองสุดท้ายแล้วมันต้องเริ่มลงมือจากตัวมนุษย์ของพวกเราทุกคน ที่โยงไปถึงการสร้างความตระหนักรู้ในด้านสิ่งแวดล้อมแบบที่เราไม่จำเป็นจะต้องบอกทุกคนว่ามาลดขยะกันเถอะมาปิดน้ำปิดไฟนะครับเพื่อประหยัดพลังงานแต่สุดท้ายแล้วเราสร้างความตระหนักรู้ให้คนแบบโดยทางอ้อมและที่สำคัญคือคนได้สนุกไปกับการเรียนรู้ด้วยเราอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าการเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องของแค่เฉพาะนิสิตนะแต่มันเป็นเรื่องที่ใครๆก็ตามที่ชอบเรื่องสนุกๆอ่ะสามารถมานั่งฟัง อะไรก็ไม่รู้แหละอาจจะฟังดูเกาๆหน่อยแต่พอเขากลับไปบ้านเขาจะได้สักก้อนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ที่อาจจะเข้มแข็งมากๆสามารถจำได้เลยว่า เอ ไอ ตัวนี้ชื่ออะไรอาจจะจำแบบ mechanism ของชีววิทยายากๆได้เลยหรือแต่อย่างน้อยๆครับเขาจะได้กลับไปพร้อมกับความตระหนักรู้บางอย่างซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีคุณค่าที่ดีต่อสังคมแน่นอน
โอเคเข้าใจแหละเกเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ฟังก็พอจะนึกภาพออกว่ามัน มันคืองาน talk ที่เฮ้ยเราไม่ได้แค่มานั่งฟังเรื่องสนุกนะ แต่ว่าปั๊นเองก็พยายามจะแทรกบางสิ่งบางอย่างที่ทุกคนเนี่ยกลับไปแล้วเออ มันเป็น talk ที่ให้อะไรเราได้จริงๆ มันไม่ได้เป็น concept ที่แบบตั้งขึ้นมาลอยๆ เก่งมากเลยค่ะปั๊น พูดมาถึงตอนนี้เนี่ย เกเชื่อว่าจริงๆ ไม่ต้องให้ขายของแล้ว คุณผู้ฟังฟังแค่นี้เนี่ย คืออยากไปกันมากๆ แต่ว่าก็ให้กันสักหน่อยละกันเนี่ย จะให้พูดฝากอะไรเล็กๆน้อยๆถึงคุณผู้ฟังหรือว่าเชิญชวนมางานกันนิดนึงค่ะปั๊น
ได้เลยครับ ก็จริงๆแล้วต้องขอฝากทีมสามย่านมัสตาร์ดไว้ด้วยนะครับ เราตั้งใจจะทำ talk ที่ไร้สาระ แต่สุดท้ายแล้วเราอยากจะให้คุณได้สาระเล็กๆกลับไปนะครับ ก็สำหรับงานนี้ก็เป็นงานที่สองของเรา และก็น่าจะเป็นงานที่ต้องเรียกว่าเป็น flagship ของเราในปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ยังไงปั๊นก็ขอฝาก Next Door Catastrophe รู้ตัวอีกทีวินาศสันตโรนะครับ มาค้นพบกันว่าความวินาศสันตโรของมนุษย์จะมีจุดจบอยู่ที่ตรงไหน ผ่านมุมมองของ หก speaker ของเรานะครับ ก็งานวันที่ สิบหก มีนาคมนี้แล้วนะครับ บัตรราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท กับ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ งานจัดที่หอประชุมวิทวะ ถ้าเกิดใครสนใจงานดีๆแบบนี้ search ผ่าน Google ได้เลยนะครับ Next Door Catastrophe รู้ตัวอีกทีวินาศสันตโร จำหน่ายบัตรตอนนี้แล้วนะครับ ทาง Ticket Melon ครับ ยังไงก็ฝาก Instagram ของพวกเราไว้ด้วย สามย่านมัสตาร์ดนะครับ
รีบล็อกวันล็อกเวลาเลือกรอบกันไว้ให้ดีเลยนะคะทุกคนแล้วก็กดเข้า Ticket Melon ด่วนๆเลย เพราะว่างานเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆ อย่างที่เกรซบอกเลยเนาะว่า เออ แบบไอเดียดีอ่ะ แบบชอบมากๆกับการที่ยกเรื่องราวความวินาศสันตโรขึ้นมาพูดผ่านมุมมองผ่านแว่นหลายๆเลนส์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางสายวิทย์สาย tech จ๋าไปเลย จนไปถึง ป้าข้างบ้าน เออ อันเนี้ยก็ตั้งตารอว่าป้าข้างบ้านเนี่ยจะสร้างความวินาศสันตโรให้เราได้แค่ไหน อันนี้เนี่ยเกเชื่อว่าอาจจะมีคุณผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยตอบในใจแล้วว่า สุดๆค่ะหรือเปล่าเนาะ เออ รีบกดเข้า Ticket Melon นะคะ ก่อนที่บัตรจะหมด เพราะว่าเมื่อกี้ตกใจมากตอนปั๊นพูดราคาบัตร คือด้วย ชื่อรายชื่อ speaker ด้วยไอเดียที่ปั๊นเล่ามา ทุกท่านคะ สองร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบ คือเชื่อว่าคุ้มค่า คุ้มเวลา คุ้ม คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วอะกับการที่เราได้มานั่งฟัง speaker เหล่านี้พูดในเรื่องที่เราคงไม่ได้คุยกันในชีวิตประจำวันเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือขอชื่นชมสามย่านมัสตาร์ดจริงๆค่ะปั๊นว่าเป็นกลุ่มคน เป็นทีมงาน เป็นองค์กรที่เก่งกันมากๆเลย ไอเดียดีมากๆเลยที่แบบสามารถรังสรรค์ทอล์กโชว์ สามารถสร้างมันขึ้นมา เกรซรู้สึกว่าการทำทอล์กโชว์ ทอล์กโชว์หนึ่งอะมันไม่ได้ง่ายเลย ใช่ไหมคะคุณผู้ฟังคือ มันต้องเริ่มตั้งแต่การคิดไอเดียกว่าจะ process แต่ละอันกว่าที่มันจะเกิดขึ้นมาเป็น stage stage หนึ่งให้เราดูแน่นอนว่าแค่การทำตัวเนี้ยมันก็ไม่ง่ายแล้ว แต่สามย่านมัสตาร์ดสามารถทำให้มันมีความพิเศษแล้วน่าสนใจเข้าไปได้อีก เมื่อกี้ตั้งแต่ปั๊นเล่าคำถามแรกคำถามที่สอง เกดอึ้งแล้วก็ว้าวทุกๆคำตอบของปั๊นเลยว่าเออ เราสามารถสอดแทรกความน่าสนใจเข้าไปในทุกๆ process ของงานขนาดนี้ได้ยังไง ต้องขอชื่นชมจริงๆ แล้วพอยิ่งปั๊นบอกว่ารวมตัวจากเพื่อนๆหลายๆคณะ รวมตัวจากหลายๆมหาลัยด้วยซ้ำอะเกรซยิ่งแบบไม่แปลกใจเลยที่ความหลากหลายมันจะออกมาได้น่าสนใจขนาดนี้ เพราะว่าเลนส์มุมมองจากแต่ละคณะแต่ละสังคมมันมีความแตกต่างกันอยู่แล้วอะแต่ว่ามันเอาถูกเอามาเล่าผ่านเส้นเรื่องเส้นเรื่องเดียวกันเนี่ย มัน มันสร้างความน่าสนใจได้จริงๆ อันนี้ต้องขอชื่นชมทางสามย่านมัสตาร์ดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ แอบบอกคุณผู้ฟังนิดนึงว่า ไม่อยากให้พลาดงานนี้ เพราะว่าเกรซพลาดทอล์กโชว์ก่อนหน้านี้ของเขามาแล้ว แล้วฟัง feedback จากเพื่อนๆที่ไปดูจากหลายๆคนที่ไปดู ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าพลาดมาก คือมันมีความน่าสนใจมากๆกับการเอาการสูญพันธุ์ที่เออ ถ้าเราพูดถึงเรื่องสูญพันธุ์เนี่ย เราจะคิดถึงอะไร ไดโนเสาร์หรือเปล่า แต่ในทอล์กโชว์ทอล์กโชว์นั้นน่ะ ทำให้มันมีความน่าสนใจ ทำให้มันมีมิติมากขึ้นไปได้อีก อันเนี้ยเกรซรู้สึกว่า เออ ที่ผ่านมาสามย่านมัสตาร์ดไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ ทุกๆคนบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มเวลามากๆ งานนี้เกรซก็เลยอยากจะขอยืนยัน อยากจะขอบอกทุกคนเลยว่าไม่อยากให้รู้สึกพลาดเหมือนเกรซคราวที่แล้ว เพราะว่าตอนนี้เกรซก็ล็อกวันไว้แล้วนะคะ ต้องไปดูให้ได้จริงๆ น่าสนใจมากๆ ยังไงก็ฝาก เป็นอีกหนึ่งช่องทางช่วยฝากแล้วกัน อยากจะให้คุณผู้ฟังเนี่ยลองไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ครั้งนี้ดูนะคะ กับการนั่งฟังความวินาศสันตโร ผ่าน เอ่อ speaker ผ่านแนวคิดที่แตกต่างกัน ที่จะได้ทั้งความสนุก แล้วก็อย่างที่ปั๊นบอกคือกลับบ้านไปเราได้อะไรกลับไปแน่นอน เออ คือ ต้องชื่นชมจริงๆค่ะว่าทุกๆคนเก่งมากนะคะ ก็อย่าลืมนะคะทุกท่านว่าถ้ามีโอกาสมีเวลาเนี่ย ไปกันเถอะค่ะ แล้วก็วันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณปั๊นนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยสละเวลามา ให้ข้อมูลมาแนะนำประสบการณ์ดีๆให้เราฟังนะคะ เพราะว่าหลังจากที่คุยกันเนี่ย เห็นได้เลยว่างานนี้มีความน่าตื่นเต้น แล้วก็มีอะไรดีๆรอเราอยู่แน่นอน เกรซก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตัวเกรซไปเนี่ยกลับบ้านมาจะได้ก้อนอะไรกลับมา จะเป็นก้อนความสนุก เป็นก้อนสาระ เป็นก้อนความกวน ความ กาวความปั่นป่วนยังไงเนี่ย ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตัวเองจะไปตกตะกอนได้อะไรจากงานนี้นะคะ คุณผู้ฟังก็ล็อกคิวกันเลยนะคะ คุณผู้ฟัง เพราะว่าคือมันต้องไปจริงๆกับราคาบัตรก็คุ้มค่ามากเทียบกับที่ได้ฟังแบบว่ารายชื่อ speaker เนาะหรือแม้แต่เรื่องที่ปั๊นเล่ามาเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆ ก็ต้องขอบคุณพี่ปั๊นนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้เนาะแล้วก็มาเชิญชวนมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับงานดีๆ ที่เกดรู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจแล้วก็ตอบโจทย์ยุคสมัยนี้มากๆ เพราะว่าทุกคนเนี่ยเริ่มที่จะอยากหาเรื่องเรียนรู้แน่นอนว่าทุกคนยังคงอยากที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แต่ว่าวิธีการเรียนรู้ยังไงให้มันอยู่ในใจเราเนาะให้มันแบบดึงดูดให้เราไปดูเนี่ย อันนี้น่าสนใจมากๆจริงๆค่ะคุณผู้ฟัง ก็ขอบคุณที่สละเวลามามากๆเลยนะคะปั๊น อยากจะให้ปั๊นเนี่ยขออีกสักทีนึงเน้นเรื่องขายบัตรย้ำขายบัตรให้คุณผู้ฟังเนี่ยไปตามกฎกันอีกสักทีค่ะ
ได้เลยครับ ตอนนี้นะครับสำหรับงาน Next Door Catastrophe รู้ตัวอีกทีวินาศสันตโรนะครับจำหน่ายบัตรแล้วนะครับทาง Ticket Melon นะครับการแสดงของเรานะครับเล่นวันที่ สิบหก นะครับมีนาคมนี้นะครับมี สอง รอบด้วยกันนะครับก็คือรอบ บ่ายโมงครึ่งนะครับและก็รอบหนึ่งทุ่มนะครับใครที่สนใจงานดีๆแบบนี้ย้ำอีกทีจำหน่ายบัตรแล้วทาง Ticket Melon เสิร์ชได้เลยครับ Next Door Catastrophe รู้ตัวอีกทีวินาศสันตโรครับ
โอเคค่ะ จำหน่ายบัตรแล้วนะคะทุกคนรีบกด Ticket Melon กันให้ไวเลยค่ะ แล้วยังไงนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ปั๊นแล้วก็เพื่อนๆในทีมสามย่านมัสตาร์ดด้วยเนาะให้ทอล์กโชว์ตัวนี้เนี่ยออกมาประสบความสำเร็จแบบที่ตั้งใจไว้นะคะ แล้วก็ในอนาคตขอให้องค์กรเนี่ยเติบโตขึ้นไปในทุกๆก้าวทุกๆการทำงานเลย เพราะว่า พื้นฐานขององค์กรเนี่ยเกรซรู้สึกว่าเป็น กลุ่มคนที่เก่งแล้วก็ มีประสิทธิภาพมากๆอยู่แล้ว เกรซเชื่อว่าในงานชิ้นถัดไปเนี่ยมันจะออกมาดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก แล้วเราทุกคนเนี่ยก็จะ ตั้งตารอเนาะรอที่จะมาสัมภาษณ์ปั๊นในงานครั้งถัดไปอีกนะคะ แล้วเดี๋ยวเกรซเนี่ยจะไปให้กำลังใจถึงที่งานด้วยบอกได้เลยว่างานนี้จะไม่พลาดอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณปั๊นมากๆเลยค่ะ ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจขนาดนี้เนาะสำหรับใครที่มีเรื่องราวอยากมาเล่าแบบนี้นะคะ หรือว่ามีข้อเสนอแนะติชมรายการ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ที่ inbox page มนุษย์จุฬาค่ะ แล้วมาลุ้นกันนะคะว่ามนุษย์จุฬาสัปดาห์หน้าจะเป็นใครสำหรับวันนี้เกรซแล้วก็พี่ปั๊นเนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ